ค่ะ
เรากลับมาเมื่อตอนต้นเริ่มหลินปิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณติ๊กเจษฎาพรผลดีเนี่ยแกคงเป็นแฟนรายการเราอย่างแน่นอนแล้วก็อย่างที่ว่าผมก็ยังติดใจมาจากผู้พันประจักษ์
ค่ะ
อยู่เสมอยังนึกอยู่ที่อยู่เสมอ
แกเป็นแฟนรายการเรา แต่เราเนี่ยเป็นแฟน <laughs> ทั้งละครทั้ง Navigator ถ้าวันหยุดมีโอกาสได้ดูดิฉันดูตลอด
อันนี้พี่รู้ อันนี้พี่รู้น้อง พี่รู้
เป็นคนที่หล่อแบบไม่มีข้อแม้จริงๆคือหล่อมากคุณติ๊กเนี่ยนะคะ
รอเหลือเกิน
หล่อเหลือเกิน
นี่ฮะแล้วติ๊กก็วันนี้มี Navigator
ใช
ทางช่อง่สามนะฮะขอบคุณมากติ๊กที่กรุณาคิดถึงแล้วก็รีบส่งภาพกวางผา
โอ้โหเขาไปเฝ้าอยู่ตั้งหลายวันค่ะ เขาไปเฝ้าบนดอยอินทนนท์กับดอยผ้าห่มปกเนี่ยนะคะ ต้องเดินเท้าเข้าไปนะคะ คุณติ๊กเนี่ยแล้วก็ใช้เวลาในการเดินเท้าเข้าไปนี่
ถูกต้อง
คุณสายุทธกวางผาไม่ได้เห็นง่ายๆ ต้องเดินเท้าเข้าไปก็บอกครึ่งวันค่ะ ไปยอดดอยหลวงเชียงดาว ซึ่งลักษณะเนี่ยอย่างที่เราเห็นมันเป็นเหมือนกับเทือกเขาหินปูนนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีชะง่อนผาสลับซับซ้อน
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่าที่เป็นสัตว์ป่าสงวนหายากใกล้สูญพันธุ์อย่างเลียงผาแล้วก็กวางผาด้วย
ครับ
ที่คุณติ๊กเขาได้ถ่ายบันทึกภาพมาจากรายการ Navigator เนี่ยก็คือกวางผาหรือบางคนเรียกม้าเทวดา
ม้าเทวดา
พบไม่กี่แห่งในประเทศไทย
คือจะอยู่ตามหน้าผาเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ตามทุ่งอย่างที่เป็นกวางทั่วไป
นี่พบเห็นที่ หลายที่นะคะ แต่ว่าที่เขาไปเจอเนี่ยคือเขาต้องไปตามหลายที่เหมือนกันกว่าจะเห็นนะคะ
นี่ นี่ฮะคือเขาไปตามไล่เพื่อจะบันทึกภาพให้เห็นว่าในธรรมชาติของประเทศไทยมันมีอยู่จริง
ทั้งที่ดอยอินทนนท์แล้วก็ดอยผ้าห่มปกด้วยนะคะ
คือกวางผาเนี่ย ปีนผายหน้าผาเก่งมักจะซ่อนตัวอยู่ในถ้ำอย่างที่กุ๊กบอกหรือตามชะง่อนผาหินใกล้สูญพันธุ์
อืม
เฝ้าอยู่สองครั้งติ๊กบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืม
คือดอยสามพี่น้องสามวันแต่ไม่พบ ยอดดอยหลวงเชียงดาวอีกสามวัน พอวันที่สองก็พบบนบนยอดเขาตอนเช้ามืด
ค่ะ
กวางผาออกมายืนผึ่งแดดไม่นานก็หลบลงหน้าผาอีกด้านหนึ่ง และอีกวันสุดท้ายช่วงเย็นอันนี้เกือบหกโมงเย็น
ค่ะ ก็เจออีกค่ะ ก็บอกว่าเจอที่หน้าผาที่ไปเฝ้าเนี่ยนะคะ มีกวางผาอยู่ห่างระยะเนี่ยประมาณสัก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ
นี่ฮะ อ้าว รายละเอียด น่าตื่นเต้นผจญภัยขนาดไหนก็ติดตามได้จาก
ดูเต็มเต็ม
Navigator นะครับท่านผู้ชมฮะ
อืมหือหายากนะคะ
เอาละ หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที RuengLao เช้านี้เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับ
ค่ะ
สนับ
หกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที RuengLao เช้านี้ครับท่านผู้ชมครับมีเสื้อแจ็คเก็ต RuengLao เช้านี้ผู้ใหญ่นะครับสำหรับท่านผู้ชมห้าท่านนะฮะถามเรื่อง Navigator นั่นแหละว่าเจอสัตว์ป่าสงวนชนิดใดนะฮะห้าท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอ
ค่ะ ค่ะ